สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เบลก็จะมาทำอาหารเด้อค่ะ มาเบิ่งเด้อว่าเบลสิเฮ็ดเมนูอีหยัง นึกบ่ออกนะคะ ก็เลยว่าสิเฮ็ดเมนูทอดปลาเนาะค่ะ เมนูทอดปลานะคะ ใส่เนยลงไปนะคะ ใส่ถุงมือเฮ็ดนะคะ ย่านแบบว่ามันมีกลิ่นคาวนะคะ เพราะว่าคนเขาบ่กินปลาก็มีเนาะค่ะเนาะ แป๊บนึงเด้อค่ะ กระดาษ ต้องเอากระดาษซับบ่ให้มันมีน้ำนะคะ เวลาทอดมันจะได้หอมๆ นี่แหละค่ะทุกคน ชีวิตในเมืองนอก เราต้องเฮ็ดเองทุกอย่างค่ะ <laughs> เฮ็ดกับข้าวบางเทื่อก็เบื่อฝีมือตัวเองนะแม่ค่ะ ฉีดน้ำมันลงไปหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ แล้วอันนี้เนาะค่ะ เฮ้ย <laughs> นี่เฮาก็ล้างทำความสะอาดแล้วเฮาก็เอาใส่ถังขยะค่ะทุกคน นี่ค่ะ เฮาก็ทำความสะอาด แล้วเฮาก็เอาไปทิ้งค่ะ เนี่ยทุกคน เป็นไงแน่คะทุกคน น่าอร่อยหรือเปล่าคะ นี่เด้อจ้ะทุกคน มากินนำกันเด้อค่ะ เป็นครั้งแรกค่ะทุกคนที่นึกบ่ออกว่าสิเฮ็ดเมนูอิหยัง อันปลาแซลมอนนี่บ่ได้กินมาหลายเดือนแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าได้ลดราคาค่ะ ถ้าบ่ลดราคาเปรี้ยวคงสิบ่ซื้อค่ะทุกคน นี่ก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วเนาะค่ะทุกคน เปรี้ยวก็ปรุงไปแล้วละหน่อยนึง น้ำจิ้มแจ่วมีส่วนผสมของอีหยังแน่ เปรี้ยวใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ใส่พริกผง แล้วก็ใส่ผงชูรสหน่อยนึง แล้วก็เหยาะน้ำปลาร้าลงไปเด้อค่ะทุกคน ต้องเขย่าก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าปลาร้ามันจะนอนก้นนะคะ แล้วเปรี้ยวก็จะใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะทุกคน แล้วถ้ามีใบมะกรูดก็ซอยใบมะกรูดลงไป ใบผักหอมเปรย์ลงไปเด้อค่ะ เปรี้ยวก็มีใบผักหอมเปรย์เด้อ ไปใส่ให้ทุกคนเบิ่ง เปรี้ยวเอาไว้ในบ้าน <laughs> ปลูกไว้ในบ้าน ได้กินย้อนอยู่เด้อค่ะ ตำบักหุ่งที่เปรี้ยวตำไว้มื้อกลางวันนะคะ เปรี้ยวก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน เปรี้ยวก็กินแบบนี้ล่ะ ในเวลาที่เปรี้ยวหิวแฮงๆ เปรี้ยวก็เอาอาหารเก่ามากินนะคะทุกคน มันก็อร่อยคือเก่า แต่ชีวิตในเมืองนอกบ่ได้เหมือนอยู่เมืองไทยนะคะ อยู่เมืองไทยเฮาเดินออกไปหน้าปากซอย บ่ซั้นก็มีคนมาขายให้เฮาอยู่หน้าบ้าน เฮาก็ได้กินนะคะ แต่อยู่นี่แบบเหนื่อย เหนื่อยปานใดก็ ถ้าบ่ขยันเฮ็ดกินก็อดอะค่ะ โอ้ย ทุกคนเบิ่งแหน่ มันโดนสิได้กิน น้ำจิ้มแจ่วใส่ปลาแดกกับปลาแซลมอนนะคะ เข้ากันมากเลย อร่อยค่ะทุกคน อันซีกหนึ่งที่เปรี้ยวซื้อมานั่นได้กินเป็น 2 อาทิตย์พุ้นละ ใส่ เดี๋ยวเปรี้ยวสิใส่ช่องแข็งไว้ ตอนนี้เปรี้ยวซับน้ำแล้วใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เปรี้ยวเฮ็ดวิดีโอแล้วนี่ล่ะ แล้วเปรี้ยวก็จะไป โอ๊ย <laughs> เหี่ย เปรี้ยวซกลกค่ะทุกคน เหี่ย เหี่ยแล้วนะคะ เหี่ย เหี่ย นะคะทุกคน น้ำจิ้มแจ่ว น้ำมะขามเปียกแซ่บๆ ค่ะทุกคน มะขามเปียกเปรี้ยวก็ซื้อมาแล้วก็เอามาใส่ในแก้วจั่งซี้นะคะ แล้วก็บี้กับน้ำอุ่นจั่งซี้นะคะ แล้วเปรี้ยวใส่เหลือ เปรี้ยวบ่ซื้อแบบขวดเด้อค่ะ แบบขวดเปรี้ยวเคยซื้อมาแล้วเปรี้ยวกินบ่ทัน เปรี้ยวก็จะเฮ็ดแบบนี้ค่ะ แบบนี้ถูกกว่า เป็นแพ็คนะคะ แล้วเปรี้ยวก็จะเอาใส่ไว้ในตู้เย็นนะ เฮ็ดทีละหน่อยนะคะทุกคน หอมแดง อร่อยมากเลยค่ะ น้องคนไทยเพิ่นปลูก เพิ่นแบ่งมาให้เปรี้ยว สดๆ หน้าฮ้อนจั่งซี้ ได้กินผัก ได้กินผลไม้สดๆ ดีดีค่ะทุกคน อร่อย ถ้าเปรี้ยวกินบ่สุภาพก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยววางไว้นี่ดีกว่า มากินนำกันเด้อจ้าทุกคน อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เปรี้ยวบ่รู้ว่าทุกคนเป็นคือเปรี้ยวบ่ นับมื้ออายุเริ่มหลายขึ้นนะแม่ค่ะ กินอิหยังก็บ่ค่อยแซ่บแล้วแบบ ตะกี้เปรี้ยวบ่รู้สึกเด้ค่ะ ไปเห็นแม่เปรี้ยวบอกว่า กินอิหยังก็บ่แซ่บ กินอิหยังก็ติดแข้วติดคาง เปรี้ยวเป็นหมดแล้วค่ะทุกมื้อเนี่ย เนี่ยค่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน แซ่บหลาย ทอดใส่กับเนยแซ่บๆ ค่ะทุกคน สมกับที่รอคอย นึกเมนูบ่ออก นึกมาหลายมื้อก็บ่ออก ตั้งแต่ซื้อมา นั่นแหละค่ะ เลยทอดใส่น้ำมันหน่อยหนึ่ง ใส่เนยหน่อยหนึ่ง พริกไทยโรยหน่อยหนึ่ง แล้วก็เกลือหน่อยหนึ่ง แล้วก็มากินคู่กับน้ำจิ้มแจ่วค่ะทุกคน แซ่บหลายเป็นตาหน่าย แซ่บหลายเป็นตาหน่าย เปรี้ยวเว้าดูหลายจนแฟนเปรี้ยวนะคะ เดินมาข้างหลัง แซ่บหลายเป็นตาหน่าย <laughs> เพิ่นจนเว้าเป็นไหมคะทุกคน เปรี้ยวเว้าดูหลาย มาเด้อจ้า น่าอร่อย อร่อยมากเลย คิดฮอดบ้านค่ะทุกคน โทรหาเฒ่าแม่ทุกมื้อ อร่อย คิดฮอดอาหารการกินบ้านเฮา กินง่ายหาง่าย อยู่นี่ต้องเข้าไปในเมืองค่ะ เมืองหลวง น้องสาวเปรี้ยวไปกินอาหารไทยอยู่พุ้น เมืองหลวงพุ้นน่ะ แล้วก็มีอาหารอร่อยๆ เนาะค่ะ อยู่แถวนี้มีแต่ร้านคนจีนแล้วก็คนเวียดนามนะคะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะทุกคน มาด้วยจ้ะ โอ้ น้ำจิ้มแจ่วมันนัวมากเลย ส้มตำแตงที่ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ตะกี้เบลบ่เข้าใจเด้อค่ะว่า เป็นหยังเขาจึงเอาตำแตงใส่ตู้เย็นไว้ ตำส้มตำใส่ตู้เย็นไว้ ที่ใดๆ ทุกคน <coughs> เวลาหิวตอนใดก็ลุกมากินเลยนะแม่ค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้ามันนัว เวลาใส่ตู้เย็นไว้มันบ่เสียง่ายนะแม่ค่ะทุกคน เอาใส่ไว้ตู้เย็นมันก็จะแบบแฮงนัวนะแม่ สำหรับเปรี้ยวเนาะ ตะกี้ไปหัวเราะแต่เพื่อน เพื่อนตัวตะกี้เพิ่นเป็นมาดามสวิตเซอร์แลนด์น่ะนะคะทุกคน เพิ่นชอบซื้อส้มตำแล้วก็ไว้ในตู้เย็น เพิ่นนั่งหัวเพิ่นว่าซั่น พอเจ้าของมาอยู่จั่งรู้ว่าเป็นจั่งใด นี่แหละเขาเอิ้นว่า บ่เจอตัวเองบ่รู้ว่าอิหยังเป็นนำหยัง เจ้าของมาอยู่จั่งรู้ค่ะ อร่อยหลาย มันนัวตรงนี้แหละค่ะทุกคน ทุกคนลอง น้ำจิ้มแจ่ว ถ้ามีน้ำจิ้มแจ่ว แล้วกับปลาแดกนัวๆ นะคะทุกคน ทำเมนูอะไรก็อร่อย ถูกไหมคะทุกคน มาค่ะ มาทานด้วยกัน เอาละค่ะทุกคน ตัวก็จะไปกินต่อ เพื่อขอกราบขอบพระคุณทุกคนด้วยค่ะที่เข้ามาติดตาม เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะ บ๊ายบาย